สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะ channel นะครับ มื้อนี้ เลาะเป็นเลาะ channel รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจพาพี่น้องมาเลาะทางอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ จังหวัดสุโขทัยผมมาไกลเลยพี่น้องนะครับ จากศรีนครมาเนี่ยก็ประมาณ 50 กิโลนะครับ พอดีเป็นบุญแห้งนะครับไม่เห็นคอกงัวคอกควายของอาจารย์วัชรินทร์นะครับ ซึ่งเกษียณอายุราชการนะครับ ก็มานี่ละพี่น้องมาเบิ่งเอาว่าอาจารย์เล่าเฮ็ดหยังหลังเกษียณอายุนะครับ เบิ่งเอาเนี่ยนะครับนี่ เอาหวัดดีกันอีกรอบอาจารย์หวัดดีครับ
ครับ
โอ้ยจักตะกร้าจักหยังล่ะจักเบิ่งความงามของงัวเจ้าของพี่น้องนะครับ เย็นๆก็จะมาอย่างนี้ประจำใช่ไหมอาจารย์
ครับ
โอ้มาดูแล้วเป็นยังไงไม่เห็นงัวเยอะๆแบบนี้เป็นยังไงคนชอบเป็นยังไง
ก็ดูไป
ดูไป <laughs> เพลิดเพลินตามีความสุขใช่ไหมอาจารย์ เป็นงัวพื้นบ้านหรือเป็นงัวอะไร
พื้นบ้าน
พื้นบ้านเลยใช่ไหม เป็นงัวพื้นบ้านตั้งแต่ แรกเริ่มเลี้ยงเลย
ยันไปดูกันที่ยันแทงไปที่ทัน
ไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย
มันลุมกินหญ้า
อ๋อมันลุม <laughs> เอาหญ้าไปล่องัวอ้าวได้เป็นฝูงเลยมาตอนนี้นะครับนี่
เฮ้ย เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
หญ้าอยู่ท้ายรถโอ้ย ไม่มีอะไรลูกไปเข้าคอก
เฮ้ย
เข้าคอกไปลูกไป นี่ ครับ ปุ่นนะปุ่นนะ ปุ่นนะปุ่นนะ โอ้ ฝูงใหญ่นะครับ หลังจากเอาไปปล่อยไล่ทุ่งมานะครับ ของอาจารย์วัชรินทร์นะครับ ที่หาดเสี้ยวนะครับศรีสัชนาลัยนะครับ กี่ตัวนะอาจารย์
สักประมาณ60กว่าตัว
60 กว่าตัวนะครับ นี่ อย่างนี้ก็เป็นงัวพื้นบ้านเหรอเนี่ยไม่ใช่บรามันเหรอนี่ขาวๆเนี่ย
ก็ ซื้อพ่อมาผสมไปเรื่อย
โอ้พัฒนาไปเรื่อยใช่ไหม โอ้ก็เริ่มจากงัวพื้นบ้านใช่ไหม
ครับ
แล้วอย่างไอ้เขางงๆอ่ะมันไม่ใช่เป็นขาวลำพูนเหรอ ใช่ไหม
ครับครับแนวนั้นนะเนาะผมว่า
เขาเป็นงัวเหนืองัว ขาวลำพูนอ่ะเนาะ
ครับ
เพราะตัวมันใหญ่ งัวแบบนี้สมัยก่อนนี่เขาใช้เทียมเกวียนกันไหมอาจารย์ ไอ้พวกขาวๆ เขายาวๆเนาะเป็นงัวพื้นบ้านนะเนาะนี่นะครับ60
ครับ
กว่าตัวก็เลี้ยงไล่ทุ่งเหมือนกัน จ้างคนเลี้ยงเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
แล้วพ่อมันเนี่ยเราซื้อมาคุมฝูง
ซื้อเขาซื้อมาตลาดนัดมาเลี้ยงแล้วก็ซื้อต่อเขามา
เขาซื้อตลาดนัดมาเลี้ยง เราก็ไปซื้อต่อเขามา
ครับ
ก็เป็นงัว ใหญ่หน่อยว่างั้นเถอะให้มันใหญ่กว่าที่อยู่ในคอกเรา
ครับ
แต่ว่าพูดถึงเลือดแบบเลือดร้อยเลยก็ยังไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ทำไมไม่เอาเลือดร้อยมาผ่าเลยอาจารย์
ตังค์ไม่ค่อยมี
ตังค์ไม่ค่อยมีโอ้ตังค์ไม่ค่อยมีกันนี่ไง ตังค์ไม่ค่อยมีอาจารย์ถ่อมตัวเหลือเกินนะครับถ่อมตัวเหลือเกิน จริงๆ เอาเลือดร้อยมาสักพ่อสองพ่อก็ดีนะผมว่า ขายตัวผู้เราออกซื้อเลือดร้อยผ่าเลย
ไม่ เออ
เข้าท่านะ เพราะว่าถ้าเราผสมพื้นบ้านมันก็จะเป็นพื้นบ้านอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าได้เลือดร้อย
เนาะมันก็จะสวยเนาะ
กระดูกดีๆหนังดีๆ ใช่อาจารย์
ใจไม่ถึงนะ
แล้วไม่ใช่ใจไม่ถึงหรอกอาจารย์ยังไม่กล้าผ่าเฉยๆผมว่า เพราะว่าโครงอย่างนี้มันก็ได้แล้วได้กับบรามันเนี่ย
ครับ
โครงขาวๆอย่างเงี้ยได้กับบรามัน เอาเข้าบรามันได้หมดแล้วเนี่ยนะครับมันโค้งใหญ่อยู่นะเนี่ยนะครับแต่ว่า ถ้าอยากจะให้ทรงเนื้อออกเยอะเนื้อเยอะๆเนาะเอาบรามัน
อืม
เอาตัวเนื้อเยอะๆนะครับหนังหนาๆเอามาผ่าอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
60ประมาณ 60 ตัว ปีที่แล้วได้ลูกกี่ตัวอาจารย์
ได้ลูก17ตัว
17 ตัวอ้าวทำไมได้น้อยอ่ะ
ก็เลี้ยงไม่ค่อยดีมั้งครับ มันไม่ค่อยให้ลูกกับวัว
ไม่มันเป็นเพราะวัวตัวเมียที่เราพร้อมผสมมีแค่นั้นเองหรือเปล่าหรือ
มันห่างครับ
มันห่างใช่ไหมโอ้หมายความว่าความสมบูรณ์พันธุ์มันห่าง
เลี้ยงไม่ค่อยดี
อ๋อแทนที่จะได้ลูกปีละตัวทุกตัวอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ได้
ถ้าได้ลูกปีละตัวทุกตัวเนี่ยตายอาจารย์ต้องไปหาซื้อที่สัก3,000ไร่
ตอนนี้มันคุ้นมันกินนม
เออตอนนี้มันคุ้นใช่ไหมนี่ท้องแล้วเนาะนี่เนาะ
ครับ
ท้องอะออกเราก็ดูแลกันเองใช่ไหมไม่ได้มีหมอมีอะไรมา
แท้จริง ๆ ก็ หมอเขาเรียกหมออาสา
หมออาสาอยู่กับบ้านเราเนาะไม่ได้ผสมหลอดเลยใช่ไหมไม่ได้ผสมเทียม
ไม่เคยมันจับไม่ได้ครับ มันไม่มีเชือก
ครับก็ผสมตัวจริงเอาเลย มันถึงไม่ยุ่งยากเนาะเพราะการจัดการมันก็จะง่ายขึ้นไปอีกนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้อาจารย์งัวไม่เป็นราคาแบบเนี้ยไม่ท้อเหรอเลี้ยงเยอะ
เขาไม่รู้จะทำยังไง
ๆไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
อ๋อแล้วตอนแพงๆก็ได้ขายให้เขาบ้างไหมล่ะ
อ๋อตอนนั้นมันมีเยอะครับ ขายไปครึ่งนึง
ตอนนั้นมีเยอะ
ครับ
ขายไปครึ่งนึง
ฮะ
แสดงว่าเมื่อก่อนนี้มี100กว่าเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ครับมีประมาณ120อ่ะ
120อาจารย์ขายช่วงแพงเลยใช่ไหม
ครับพอได้
ประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว
ครับ
ว้ายพี่น้องคือดีใจน้ำอาจารย์แท้ขายช่วงแพงเขาตีเป็นเนื้อใช่ไหมอาจารย์
ตอนนั้นเหรอ
ใช่
โอ้ตีเป็นวัวเลี้ยงอ่ะก็ได้
ตีเป็นวัวเลี้ยงใช่ไหม
ก็ได้แพงอยู่
เอาอย่างผมถามหน่อยเนาะคืออย่างตัวเมียแต่ละตัวเนี่ย อาจารย์ขายช่วงแพงได้ประมาณเท่าไหร่เพราะของเราเป็นงัวพื้นบ้าน
20,000
ไม่ใช่งัวแดง
20,000 20,000เศษๆอะ
20,000เศษๆนี่ถือว่าได้ดีไหม
ดีครับ
ได้ดีนะ
<laughs> ดี
งัวตัวเมียนะอย่างเงี้ยอันเนี้ยอย่างดำๆอยู่หน้าคอกเนี่ย ก็20,000กว่า
20,000
แล้วทุกวันนี้อาจารย์
10,000
10,000
ครับ
10,000นี่ภาษาสุโขทัยเลยนะเนี่ยตอบแบบไม่ต้องคิดเลย10,000 <laughs> โอ้ย มันหายไปขนาดนั้นเลยอาจารย์ หายไปครึ่งต่อครึ่งแล้วนะเหมือนควายเหมือนกันเนาะ
ครับ
ควายก็หายแบบ ตัวนึงหายไปหมื่นกว่าอย่างเงี้ย บางทีเราก็ใจเสียเหมือนกันนะเนาะ
ครับ
แต่ว่าดีที่อาจารย์ได้ช่วงเป็นราคา แล้วคนที่มาเอานี่ก็เป็นนายฮ้อยใช่ไหม
ในห้อย
แล้วเขาส่งจีนเห็นช่วงหนึ่งส่งจีนกันเยอะแยะมากมาย
เขาก็เอาไปเข้าตลาดเนี่ยเนาะ
อ๋อเข้าไปตลาดเขาไปตลาดต่อไปขายต่อ
แถวดอนโกดอนโกอะไรเนี่ย
เขาไปขายไอ้ตลาดนัดอ่ะเนาะ
ครับ
ดอนโกอย่างนั้นนะก็คือเขาเอาไปทำกำไร เนาะแต่ก็ ไม่ได้แบบมากว้านซื้อไปส่งจีน
อ๋อ
บึมบึมบึมช่วงมาประมาณ3 ปีน่ะทางนี้เขาทำงัวทำควายส่งจีนกันเยอะ
ซ่อมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ก็ช่วงมันเป็นราคาที่อาจารย์ขายไปครึ่งนั่นแหละ <laughs>
<laughs>
โอ้หายไปครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะเกินครึ่งอีกนะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
ราคามันถ้าเกิดเทียบตอนมันเป็นราคา โอ้แต่ก็สู้เนาะเพราะว่า หนึ่งเรามีค่าจ้างเลี้ยง คนเลี้ยงงัวคนนึงคนเลี้ยงควายคนนึง แล้วก็ หญ้าเราก็ ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
ฟางละฟางนี่มด
มีนิดหน่อยตอนออกลูกนั่นแหละครับ
นิดหน่อย อ๋อ
<chuckles> ตอน
ถ้าคอกออกลูกจะอยู่ในคอกอนุบาลแบบนั้นใช่ไหม
ตอนเนี้ยครับ สองสามคอกนี่แหละ
อ๋อมีมุ้งคลุมด้วยน่ะอ๋อนี่โอ้อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์พาผมไปดูหน่อย
อ่า ครับ <laughs>
โอ้มุ้งคลุมอย่างนี้เลย
มัน
ถ้าเกิดมันออก2 ตัวเอาไว้ด้วยกัน2 ตัวได้เหรอหรือว่าแยกเอา
มันก็อยู่กันได้ครับ
อ๋อมันอยู่ได้ใช่ไหม
ครับ
เอออ๋อถ้าออกลูกก็จะมาแยกอนุบาลแบบนี้
ครับ
นี่นะครับคอกอนุบาลพี่น้องนะครับนี่ก็จะมีมุ้งมีอย่างดีนะตรงนู้นมีอยู่นะครับคอกนู้นมีอยู่ นะครับนี่คือคอกอนุบาลนะครับ ก็ประมาณ 60-70 ตัวพละนะครับเฉพาะงัว นะครับก็ถือว่าเป็นอีก อาชีพ หลังอาชีพเสริม หลังเกษียณ <laughs> สุดยอดจริงๆอาจารย์วัชรินทร์นะครับอยู่ที่บ้านหาดเสี้ยวนะครับ อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยสุดยอดมากนะครับ เป็นบุญที่ได้ผ่านมาเจอนะครับที่สำคัญก็คืออาจารย์ก็เพิ่งเห็นเลาะเป็นเลาะ channel เมื่อ 3-4 วันนะครับ ผมถามหน่อยอาจารย์ พอดูได้ไหมคลิปที่ผมทำ
ดีครับ
<laughs> ดีใช่ไหม
ดีดีมาก
มีกำลังใจ
มีกำลังใจ
ขนาดมาไกลก็ยังดันด้นมานะเนี่ย
ครับครับ
นี่มันจากบ้านมา50 กิโลนะ
ครับ
เมื่อกี้ จับ GPS ผิด
อืม
อ๋อไม่ได้จับ GPS ตอนแรกนะออกมาทางปลายราง จะมาศรีสัตว์มันพาผมเข้าไปนู้นเข้าแม่คำมันนู่นอ๋อมานี่อ้อมอีก20 กว่าโลแทนที่จะตรงมาจากไอ้ปลายรางอ่ะเข้ามาศรีสัตว์โดยตรงเลย
อืม <chuckles> มาอ้อม
อ้อมไกล20 กิโลสรุปแล้ววันนี้ผมมาถึงนี่ประมาณ70
<chuckles>
โล
โอ้
แล้วกลับอีก50
อะไรงั้น
โล
ครับอืม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ ที่แบ่งปันให้ความรู้ พามาดูคอกงัวคอกควายนะครับ เลี้ยงกันแบบบ้านๆ นะครับ ปล่อยทุ่งนะครับ ขายตัวผู้เก็บตัวเมียนะครับ แต่ว่าช่วงไม่เป็นราคาก็อดทนกันไปเนาะ แล้วก็ช่วงเป็นราคาอย่างอาจารย์ขาย 60 ตัวตอนนั้นก็ดีใจด้วย <laughs> ขายงัวขายควายช่วงเป็นราคาพี่น้อง ในประมาณ 4-5 ล้านนี่
ไม่ถึง
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
เอาไว้โอกาสหน้าผมก็มาจะมาเยี่ยมอาจารย์อีกนะครับ ครับ ขอบคุณครับ